สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า กินข้าวปุ้นนำกันอีกคือเก่าจ้ะ ข้าวปุ้นหรือขนมจีน มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง น้ำยาตีนไก่แซ่บๆ เลยจ้า ฮ้อนๆ เลยจ้าพี่น้องเบิ่ง นี่ยังฮ้อนๆ อยู่เลย น้ำยาตีนไก่เฮาจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า ร้อนๆ เลย ใส่ลูกชิ้น ใส่เลือด นัว แซ่บๆ แซ่บๆ จ้ะ มาเลยจ้ะ โอเคค่ะ ใส่ผักบุ้งนาจ้ะ กะหล่ำ บุ้งนา ใบแมงลัก หอมๆ เลยจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ที่นี่ค่ะ ลุยกันเลยค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ ร้อนๆ เลย มาจ้ะพี่น้อง แซ่บนำกัน สุดยอด มีผักสลัดนะ สลัดน้อย มาจ้ะ บาดที่เนี่ย ครบแล้ว แซ่บกันจ้ะ ลูกชิ้นปลาจ้ะพี่น้อง แซ่บ กำลังพอดีเลยจ้ะ เสียงไก่เด้อพี่น้อง บ้านข้อยอยู่กับธรรมชาติ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มาแซ่บๆนำกันนะจ้า